ต้องมีความเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย แต่งตัวสุภาพ
รักนวลสงวนตัวพูดจาไพเราะ
ใช่ไม่ค่อยถามอะไร ไม่ค่อยเถียง การที่เราต้องสวยตลอดเวลา ยิ้มตลอดเวลา อ่อนโยนตลอดเวลา มันทำให้เรามีความโมโหหรือความโกรธที่มันค่อนข้างพลุกพล่านอยู่ในใจเราตลอดเลยแล้วพอเราอดทนเยอะๆอะโอเค
อืม
คุณอาจจะรู้สึกแบบอุ้ยเหงาซึมเศร้าอะไรเงี้ย แต่อีกมุมหนึ่งคือแม่งโมโหกับโลกนี้ที่แบบ
ครับ
เฮ้ยสังคมนี้ที่ทำไมคุณไม่มีพื้นที่ให้เราเลย
ครับ
คือเรารู้สึกว่าเราถูกตัดสินมากๆเลยว่า ฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี
อืม
เพียงเพราะว่าฉันไม่ได้ทำตามแบบรูปแบบที่เธอต้องการ
อืม
เราเงียบเกินไปเขาก็หาว่าเราไม่มีความคิดเห็น พูดเยอะไปก็หาว่าอุ๊ยก้าวร้าว
อืม
ถ้าเกิดว่าเรามีความแบบโมโหอย่างเงี้ยแบบโกรธบ่อยๆ ก็หาว่าแบบเออแม่งบ้าอะไรผู้หญิงคนนี้แม่ง
อืม
อย่ายุ่ง หรือบางทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สวย
อืม
ไม่ค่อยดูแลตัวเอง
อืม
เขาก็จะหาว่าเราเป็นคนที่ผู้หญิงไม่ดีเหมือนกัน คือเรารู้สึกว่าการเป็นผู้หญิงที่ดีมันเป็นอะไรที่มันไม่มีทางเป็นได้อะเพราะว่าเราต้องฟิตกับหลาย
อืม
ๆ อย่างที่มันไม่เป็นจริงมาก ๆ เลยนะ